สวัสดีครับ พบกับผมนาย Heyha อารมณ์ดี มาพร้อมกับข่าวเช้าข่าวคาวข่าวด่วนข่าวดีข่าวดัง ทุกข่าวทันเหตุการณ์รอบด้าน กับสถานีข่าว Heyha Asean .com เช้าข่าวด่วนอีกแล้วครับ
สำหรับข่าวนี้ แก้มกวินตรา นุ่งบิกินี่ถ่ายหวิว นิตยสารมา เจ้าของคติในการทำงาน ไม่ปลดไม่แหกไม่สะพานโค้ง โอ้โหซึ่งแก้มกวินตรา เป็นคนที่คุยอะไรต้องชัดเจน ก่อนที่จะทำงานถ่ายเซ็กซี่ ถ้ามีอะไรบอกว่าไม่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ความเซ็กซี่มีขีดจำกัดเหมือนกัน ซึ่งการถ่ายหนังสือมา หรือนิตยสารมาเป็นชุดว่ายน้ำคอลเลกชันซัมเมอร์บิกินี่ใส ๆ อย่างไรก็ดี สาวแก้มบอกว่าถ้าหุ่นยังดีความเซ็กซี่ยังได้ ยังมีคนจ้างก็อยากจะมีถ่ายเก็บไว้ทุกๆปี เซ็กซี่ปีละเล่มครับ